ฮวงจุ้ยเที่ยงวันสวัสดีค่ะ ในวันนี้ลูกศิษย์แถววงสว่างนะคะ ได้เชิญท่านอาจารย์มาตรวจฮวงจุ้ยเป็นกิจการ
และที่พักอาศัย
และที่พักอาศัย
ใช่
ทีนี้ป๋าสวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีครับสวัสดี ก็นี่ลูกศิษย์เก่าแก่ สมัย ดึกดำบรรพ์แล้ว
อือฮึก็ติดตามท่านอาจารย์อยู่นะแต่ว่าวันนี้เราตัดสินใจที่จะให้ท่านอาจารย์มาช่วยดู
นะ เออ ใช่
สถานที่พัก
น่าจะเรียนก่อนพี่อีกมั้งเนี่ย
เลย
เออ
อืม
รุ่นหมอเออะ
ค่ะ
นะหลายๆคนไม่รู้จักละอ่ะทีนี้มาตรวจอาคารตัวนี้ทีนี้ไอ้นี่อาคารแถวเนี้ยพี่ก็สงสัยมาตั้งนานพี่ก็
อืม
นึกในใจว่าสักวันหนึ่งต้องได้มาตรวจ
อืม
เพราะว่าเมื่อก่อนพี่อยู่ตรงพระราม7
จ้ะ
แล้วก็ขับผ่านบิ๊กซีวงสว่างทุกวันแล้วก็จะเห็นไอ้หมู่ตึกชุดหนึ่งเนี่ย ที่มันเป็นรูปโรมันเนี่ยมันก็สร้างไม่เสร็จคาราคาซังไว้เงี้ย สร้างตั้งแต่ปี35
โอ้
บางห้องยังไม่เสร็จเลยบางห้องก็เสร็จแล้วมีคนอยู่บ้าง
ค่ะ
นะทั้งโครงการทำเป็นทรงโรมันหมดเลย
อ่า
นะโดยเฉพาะไอ้อาคารหน้าด้วยยิ่งชัดใหญ่เลยข้างบนเนี่ยถ้าเราขับรถข้ามแยกวงสว่าง เราจะเห็นมันมีปีกเหมือนซุ้มสุสานอ่ะ
ค่ะ
ชัดเจน
อืม
เนี่ย
ปล่อยมา
เป็นที่ อาคารพาณิชย์ สมัยปี 35แล้วก็ปัจจุบันนี้ที่อยู่รอดแถวนี้ก็มีอยู่ไม่กี่อาชีพ
ค่ะ รุ่นนั้นเขาฮิตนะอาคารทรงอย่างเงี้ย
ใช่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 
อืม
แล้วก็ตอนนั้นที่กำลังบูมไง
ค่ะ
ก็สร้างกันแล้วขาย
แต่ก็เกิดปัญหาในทันทีเหมือนกันสำหรับอาคารทรงนี้ซึ่งเราเห็นแทบทุกที่
เออ ใช่ใช่แล้วก็เรายิ่งเข้าไปข้างในเราก็ยิ่งเห็นว่ามันก็ประหลาดอย่างหลายอย่างเช่น
อืม
ห้องน้ำมันอยู่ต่ำมาก ต่ำกว่าปกติเยอะ
ค่ะ
แล้วก็บันไดชันมาก
อืม
ขึ้นไปนี่ถ้าเดินไม่ระวังนี่ร่วง เออนี่ข้างภายใน
ค่ะ
ทีนี้เมื่อก่อนเนี้ยมันเป็นอาคารทรงโรมันมันก็เลยไม่ประสบความสำเร็จอาจารย์เขาบอกแล้วว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของ เมืองที่มันล่มสลายไปแล้ว สภาพมันเลยมีความเป็นหยินมากกว่าเป็นหยาง ไม่เหมาะสมกับการอยู่อาศัยและทำธุรกิจ
อืม
แต่ธุรกิจที่อยู่ในอาคารแบบนี้ได้เนี่ยอยู่ได้เรื่อยๆเนี่ยคือธุรกิจลักษณะพิเศษ
ค่ะ
ใช้ของมีคม นะเป็นโลหะเป็นธาตุโลหะอย่างนี้
อืม
หรือเป็นพวกข้าราชการ
ค่ะ
อาชีพเสี่ยง นะเพราะเราก็ลองสังเกตอย่าเพิ่งเชื่อพี่หลอนตั้งข้อสังเกตให้ตัวเองเวลาขับรถผ่านไปแล้วเจออาคารทรงโรมันเจออาคารที่มันร้างติดต่อกันเยอะๆอย่างเนี้ย ใต้อยู่ใต้ทางข้ามทางแยกอะไรพวกนี้อาคารพวกนี้จะเหมือนกันอาชีพที่มันยังทนอยู่ได้ปัจจุบันคือดัดเหล็ก หมอ ตัดผม ตัดผ้า
อืม
อย่างนี้ทนาย
ค่ะ อ่าฮะ แต่ก็อยู่แบบหืดอยู่เหมือนกันนะ
แล้วก็อยู่ไป
อยู่ได้
อาจารย์บอกพวกนี้ไม่ตายแต่มันก็ทนได้อะมันก็ไปของมันเรื่อยๆแล้วก็อีกอันหนึ่งคือร้านอาหารก็อยู่ได้ร้านอาหารก็เป็นอาชีพที่ใช้ไฟก็อยู่ได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ อือฮึ
เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ส่วนถ้าเป็นการค้าขายอย่างอื่นนะเจ๊งไปแล้ว
ค่ะ
อยู่ไม่ได้ถ้าเราเห็นมาอย่างเงี้ยมันก็จะมาเปิดใหม่ <laughs> แถวนี้มีโรงแรมด้วยมีมาโรงแรมมาเปิดใหม่
อื
แต่ว่าเพิ่งมาเปิดนะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไป
ม ค่ะ
อ่ะทีนี้พอของเดิมมันก็เป็นตึกค่อนข้างร้างอยู่แล้ว
อือฮึ
นะมีส่วนคนอยู่บ้างคนไม่อยู่บ้างทีนี้ข้างในเขาก็ทำเป็นอาคาร ให้เช่า
ค่ะ
แต่ว่าบังเอิญติดถนนนู่นอ่ะมันมีถนนเขาเรียกถนนอะไรติวานนท์นะ
ค่ะ
เขามีคอนโดใหม่เนี่ย แอสปาย
อ๋อ
เขาสร้างขึ้นมาทีนี้พอคอนโดนี้สร้างเสร็จยิ่งเจอปัญหาหนักเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่า มันเป็นหมู่ตึกสองอัน เห็นไหมมีตึกสองตึก
อืม
ทีนี้ตึกสองตึกเนี้ยมันเป็นขนานไปอย่างนี้มันก็เลยกลายเป็นช่องลม
ค่ะ โอ
ลมตรงนี้แรงมากดูธงนี่ธงยังขาดอะ
้ ขาดวิ่นเลยค่ะ
ทนไม่ได้แล้วมันพัดสวนกับทางเข้าของพลัง
โอ้ อ่า
นี่เรามา
นี่คือด้านใน
ด้านในทีนี้ด้านหน้าทางเข้าเนี่ยมันอยู่ทางนี้
อือฮึ
ด้านหน้าคือแยกวงสว่าง
ค่ะ
มีสะพานข้ามแยก
อืม
นะ การที่อยู่ใต้ทางข้ามแยกทางด่วน รถไฟฟ้าอะไรอย่างเนี้ยในลักษณะนี้อาจารย์บอกว่าเหมือนกับอยู่ใต้น้ำเพราะว่ารถมันวิ่งข้างบนถ้ารถมันสูงไอ้ข้างล่างนี้ก็เป็นน้ำ
อือฮึ
เราก็อยู่ในสภาวะที่จมน้ำ ฉะนั้นพลังที่เข้ามาผ่านมามันก็จะเป็นหยิน
เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วว่าถ้าเราเห็นมีสะพานข้ามส่วนใหญ่ ชัยภูมิต่างๆด้านล่างก็คงต้องเป็นน้ำ
ใช่มันก็จะเสียหาย
เราก็จะตกอยู่ในภาวะอยู่ใต้น้ำ
ใช่อ่ะอันนี้ก็เหมือนเมื่อกี้เหมือนยุคโรมันเหมือนกันลองตั้งข้อสังเกตดูแล้วเราลองไปดูบริเวณที่มีรถไฟฟ้าสุขุมวิทสีลมเปรียบเทียบปัจจุบันนี้กับเมื่อก่อนความเจริญรุ่งเรืองมันต่างกันเยอะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นอะไรที่มัน มีเส้นทางแบบนี้มันจะเจริญเฉพาะตรงที่เป็นสถานี
ค่ะ
ตรงที่เป็นสถานีเนื่องจากมันมีทางลงของบันไดเนี่ยเป็นชุมชนเพราะฉะนั้นตรงนั้นยังมีพลังยังมีความยุ่งแต่ถ้าระยะห่างระหว่างสถานีเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีละกิจการหรือว่าการค้ามันจะเงียบไป
อืม อืม
นะ
อ่ะก็ลองสังเกตดูในส่วนตรงนั้น
อันเนี้ยลองสังเกตดูใช่ ทีนี้
ค่ะ
ไอ้แบบเนี้ยเราอยู่มาก่อนแล้วไอ้นี่มาทีหลัง
อืม
ก็ไม่รู้ต้องทำไง
นั่นสิ
อันนี้คือถึงเวลาสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลง มันก็มีผลกระทบกับฮวงจุ้ยเรา
ค่ะ
เหมือนอาจารย์บอกว่าของดีเนี่ยต้องทำ แต่อะไรที่มันเป็นพลังลบอะไรที่มันเสียหายเนี่ยไม่ต้องทำ
อืม
อยู่ดีๆเดี๋ยวมันก็มานะอย่างเงี้ยเราเคยอยู่อาคารสมมุติถ้าอาคารนี้เป็นอาคารที่ถูกต้องดีหมด แต่วันดีคืนดีมันมีคอนโดสร้างมาลมพัดจากข้างหลังย้อนไปข้างหน้า ผลักหน้าบ้านเราสวนกระแส
ค่ะ
ก็เสียหาย
อย่างกรณีนี้ถ้าใครอยู่ตกอยู่ในสภาวะเช่นนี้บอกได้เบื้องต้นทางเดียวก่อนว่าอาจจะต้องตัดสินใจ
ย้าย
ย้ายตัวเองออกไปนะ
สมมุติถ้าเป็นกิจการด้วยเป็นที่พักอาศัยด้วยอย่างเนี้ยอย่างแรกคือย้ายตัวเองออกไปก่อนแต่กิจการก็โอเคทู่ซีอยู่ไปก่อนได้แต่ว่าย้ายตัวเองออกมาก่อน แล้วก็หาที่อยู่อาศัยที่แข็งแรงมันก็จะช่วยเพิ่มพลังให้แข็งแรง
อืม ค่ะ
อันนี้กรณีแรกที่ทำได้แต่ถามว่าจะเอาอะไรไปตั้งสู้กับลมไม่มี สู้ไม่ได้
อืม เพราะว่าหลายคนไงเข้าใจว่าการทำฮวงจุ้ยคือเชิญอาจารย์มาตรวจวางเคล็ดนู่นนี่นี่นั่นเราก็อยู่ต่อได้นี่คือการทำฮวงจุ้ยที่เขาคิดว่า
มันทำได้คือหลายคนก็คิดหรือว่าอาจารย์คนอื่นที่เขาแนะนำเขาแบบนี้แต่ว่ามันต้องเทียบขนาดแต่ตัวนึกออกไหมถนนเส้นใหญ่ขนาดนี้คุณเอาหินก้อนแค่นี้ไปวางมันไม่สามารถทำให้พลังมันนิ่งได้
ค่ะ
มันจะต้องถ้าจะใช้จริงๆถ้าจะแก้จริงๆเหมือนตัวอย่างบ้านวัวอย่างเงี้ยใช้ลูกขนาดนี้
อืม
อันนี้ยังพอสมเหตุสมผล
ค่ะ
หรือว่าลมขนาดนี้ไม่รู้ตัวอะไรก็เอาไม่อยู่ ไปหมดแหละ
อืม แล้ว
ทีนี้ถ้าอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้ แล้วจำเป็นต้องเอาตัวรอดเราก็ต้องหาพลังหาอะไรที่มันพิเศษมาเติมให้ตัวเอง
อืม ค่ะซึ่งก็มีลูกศิษย์ถามมาเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นถ้าเขาทำแซกีแล้วยังอยู่อย่างเงี้ยต่อได้ไหม
มันก็ได้แต่ว่ามันไม่ดีไงทีนี้คุณมีพลังที่มันดีอยู่แล้วอย่างเงี้ยคุณมีแซกีที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยคุณก็ควรจะใช้ บริหารมันให้ดีมากขึ้นเหมือนอย่างพี่เราเข้าใจคนที่ถามตาโตเหมือนพี่รอนจำเป็นต้องอยู่ในหมู่บ้านจัดสรร นึกออกไหมหมู่บ้านจัดสรรมันไม่ดีสภาพแวดล้อมมันไม่โอเคหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่ถูกต้องแต่ว่าโอเคเรามีความรู้เราเรียนแล้วเราก็ปรับพื้นฐานแก้แหว่ง ปรับนอนให้ถูกต้องกินให้ถูกต้องติดเคล็ดดึงพลังทำไฟ อันนี้เราก็ทำตามเบสิกที่เราเรียนมาแก้ห้องน้ำแก้อะไรทุกอย่างให้หมดเรียบร้อยนอนถูกกินถูกแล้วเราก็ไปหาเอาซอสจากพลังจากที่อื่นนะเข้ามาเสริมแต่พี่รอนก็ถึงขออาจารย์ว่าขอทำแซกีขออาจารย์หน่อยขอที่นิดหนึ่งเพราะว่าจำเป็นต้องอยู่แบบนี้
อืม ค่ะ
ยังไม่พร้อมที่จะไปอยู่บ้านภูเขา
ค่ะ
นะเนี่ยท่านอาจารย์ออกมาแล้วเดี๋ยวเจอกันเนี่ยก็เลยเป็นที่มาว่า
นี่ ค่ะ
ขอท่านอาจารย์ไปทำ
ทีนี้มีลูกศิษย์ที่ตกหล่นจากการทำไซกีเมื่อวันที่8 กุมภาพันธ์ไงป๋า
ใช่เมื่อวานที่เราแปะไว้พี่จำได้เมื่อวานที่ติดไว้แล้วพี่ถามท่านเรียนท่านอาจารย์ไปแล้ว วันที่ เราจะทำแซกีรอบใหม่ให้คนที่ตกค้างเนี่ยคือวันที่6 เมษาย
6 เมษายน
น
ที่ใกล้จะถึงนี่ยังสามารถทำได้อยู่
ใช่ ก็ ทำได้ทีนี้ก็สำหรับคนที่ตกค้างแล้วคนที่เป็นคนใหม่ถ้ายังสนใจ ในเมื่อท่านอาจารย์ทำแล้วก็เป็นโอกาสของคุณแล้วคุณก็ติดต่อคุณโอไป
เดี๋ยวตาโตโพสต์ ไว้ให้
มันจะมีที่เหลืออยู่ที่บ้านวัวนะ
ค่ะ
ในเมื่อเขาทำคนที่ตกค้างอยู่คุณก็มีโอกาสก็
คือที่เหลือเนี่ยมีบ้านวัวก็ยังมีอยู่บ้านเสือ
บ้านเสือมี
บ้าน
อยู่แล้ว
แซกีจักรพรรดิก็ยังมีอยู่แล้วทีนี้
ใช่ใช่
รายละเอียดอื่นๆค่าปัจจัยเท่าไหร่อะไรยังไง
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ถามคุณโอเอา
ให้ถามคุณโอนะคะรายละเอียดจะมี
วิธีปฏิบัติตัวขั้นตอนในการทำยังไงเนี่ยลองถามคุณโอไปนะแต่เราก็บอกได้ว่าเนี่ย
ค่ะป๋า
กำหนดการใหม่เนี่ยคือวันที่6 เมษายน นะครับ
นะคะ
ยังทันใครสนใจ
ได้
นะ
ค่ะป๋าแถมกระเบื้องลายนี้ให้อีกสักหน่อย
ไม่ดีมันเป็นหยินคือ
นะ พวกลายหญ้าลายหินแตกเนี่ย
หญ้าเทียมก็ไม่ดีหญ้าเทียมก็มีสภาวะความเป็นหยินใช้มากไม่ได้
ค่ะ อือฮึ
นะ
จ้ะ
ลายหินแตกอย่างนี้ก็ไม่ดีขัดขวางการเคลื่อนที่ของถ้าจะอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์คือพลังเนี่ยมันเซนซิทีฟมากมันเหมือนออร่ามันกว่าจะเคลื่อนที่ได้พอมันเจอมุมแหลมปุ๊บมันก็จะฉีกออก
อือฮึ
พอมันฉีกเป็นชิ้นเล็กๆแล้วกว่ามันจะรวมตัวกันใหม่เนี่ยมันต้องใช้เวลา
ค่ะ โอเค ค่ะเพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนให้เป็นกระเบื้องเรียบๆอย่างบ้านนี้ยังได้
นะ เรียบๆอย่างนี้ยังพอทนเนี่ย ยังพอทนนะ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณป๋ามากค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ